ปลาลูกคอกพี่น้อง ปลาลูกคอกจ้ะ หาปลาลูกคอกได้มือนี่ แดงๆน้อยๆนี่ลูกปลาช่อนค่ะ พี่น้องปลาลูกคอกก็คือลูกปลาช่อนนะคะ ได้พอเนาะ
ได้ ได้ก็ไป
มันแตกกลุ่มกันละเนาะ
โอ้ได้อยู่
พุ่นไปทางพุ่นว่าสั่น นี่ สอนที่แรกเอาวิ่งสอนนะมันบ่ติด
มันห่าง
วิ่งมันห่างโพดมันโตน้อยอยู่ แต่ว่าต้องเอาออกเพราะว่าเวลาตัวใหญ่มากมันสิโดดไปบ่อกุ้ง ได้บ่เดี๋ยวนี้ บิดหาน้ำหาอยู่ โอ้ยมันบ่ได้ดอก
นี่มันน้อยคักนี่เห็นบ่ นี่ มันแดงคัก
อืมมันแดงๆหน่อยๆอยู่ตัวนี้แม่
ครับ น้อย
มันบ่ได้ดอกนี่บ่ได้หมกดอกพี่น้องมันน้อยคักโพด <laughs>